สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีมังกรและลัคนามังกร สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ Believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลม หรือราศีจักรนี้ แอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ไตรมาสแรกนะครับ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่ามันจะกินระยะเวลาทั้งหมด สาม เดือน ก็คือมกราคมกุมภาพันธ์มีนานั่นเองนะครับ อ่าผมต้องขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้จะพูดไวนะครับ ต้องขออภัยณที่นี้ ใครฟังไม่ทันย้อนกลับมาฟังอีกรอบหนึ่ง ย้ำนะครับ ใครฟังไม่ทันย้อนกลับมาฟังอีกรอบหนึ่ง ไม่ต้องบ่นไม่ต้องอะไรนะครับ เพราะว่า ก็รู้อยู่ก็บอกอยู่เนี่ยว่ามันเร็วเนาะเออนะครับ และขอให้เข้าใจกันด้วย เพราะว่าผมทำดีที่สุดแล้ว อย่าลืมว่ามันมีเวลาจำกัดอย่ายี่สิบ นาทีบวกด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันนานมาก ผมพูดเองก็เหนื่อย ทำกราฟิกก็เหนื่อย มาทำอันนี้ก็วุ่นวาย ผมคิดหลายรอบมากเลยว่าจะทำดีไหมว่าคลิปเนี้ยมันเป็นคลิปที่แบบ ใหญ่ในรอบปีในแต่ละ ปี แต่ปีที่แล้วไม่ทำเพราะมันยุ่งยากนี่แหละเลยไม่ทำ แต่ปีนี้มันเงียบก็เลยอ่ะมีเวลาทำก็เลยมาทำนะครับ แต่ก็ ตอนแรกก็คาดหวังอยู่นะว่าจะจะมีคนกลับมาแต่แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่ามันคงคาดหวังอะไรไม่ได้หรอก คือหมายความว่า ทำให้ดีที่สุดแล้วก็เออช่างมันเถอะ มันจะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมัน ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ไปแล้วกัน แต่ว่ามันก็ลำบากเราอะนะ แต่เอาเป็นว่าเอ่อขอความร่วมมือมาดูดวงส่วนตัวกันด้วยเนาะเออ จะได้อยู่ด้วยกันต่อไปพยากรณ์กันต่อไป เดี๋ยวจะมีคลิปเต็มอีกทีนึงเป็น Merry Christmas and Happy New Year นะครับ ก็ติดตามได้ในคลิปหน้าเป็นคลิปเต็ม เดี๋ยวผมจะทายแบบทายบางอย่างก็เดี๋ยวปัดเข้าไปในคลิปเต็ม แต่ดาวทายดาวทุกดวงนะในคลิปนี้ แต่ว่าบางอย่างยังไม่อธิบายละเอียดอะไรยังไง เดี๋ยวเข้าไปติดตามกันใน อี พี เอ่อหน้าด้วยนะครับ จะได้ เป็นเต็มหิมะนะครับ จะได้ดูว่าอันนั้นนะคือคลิปเต็มเนาะ ในแต่ละเดือนเดี๋ยวจะมีเหมือนเดิม เรามาเริ่มต้นกันที่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด ห้า ดวงมันเยอะครับ ผมเลยแบ่งเป็นสองกราฟิก อันนี้กราฟิกแรก ผู้ที่เกิดราศีมังกรดูจากด้านล่างสีส้มลัคนามังกรอยู่ทางขวามือสุดได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีมังกรตรงนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่เปิดฉากมาเดือนมกราคม หกแปด คือดาวพุธย้าย จากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูในภพเรือนวินาศ วันที่สองมกราคม หกแปด มีสองราศีเท่านั้นที่เปิดมาก็เสียเลย แต่ไม่ได้แปลว่าเสียตลอดเวลา ไม่ได้เสียตลอดนะครับ แต่ว่า เอ่อมันจะมีดีบ้างสลับกันกับลายนั่นแหละเป็นเรื่องปกติเนาะอย่าคิดมาก ที่เรามาดูดาวพุธเนี่ยมาจากเจ้าเรือนสุภากับเจ้าเรือนอริ อริไปวินาศดีนะ อริวินาศหมายถึง ปัญหาทุกอย่างได้รับการแก้ไข ปัญหาทุกอย่างจบสิ้นลง แปลว่าปัญหาตายจากตัวเราดีไหมครับอ่าแต่ถามว่าเมื่อกี้บอกว่าทำไมมันไม่ดีล่ะ ดาวพุธเป็นประอยู่ในเรือนวินาศ ประเนี่ยเดี๋ยวขอไปติดไว้ก่อนแล้วไปพูดในคลิปเต็มแล้วกันนะ เออ เข้าไปฟังว่าประมันแปลว่าอะไร ทีนี้สุภะมันไปลงเรือนวินาศ อันเนี้ยเป็นด้านดีและด้านเสียเป็นทุกขลาภ ด้านดีก็คือผู้ใหญ่เนี่ย คือคือหมายถึงว่า เอ่อพอมีปัญหาปุ๊บวิ่งเข้าหาผู้ใหญ่อาจจะช่วยนะครับหรือมีปัญหากับผู้ใหญ่เองก็ได้ด้วยเป็นข้อเสียมันเป็นทุกขลาภไงหมายความว่ามีด้านดีด้านเสียอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยเข้าใจแล้วตระหนักแล้วก็แก้ไขไปตามสถานการณ์ตามปัจจัยนะว่า มันมีทั้งคนช่วยและคนไม่ช่วยมีทั้งคนช่วยและคนซ้ำเติมคือมีปัญหาไปเองอ่ะดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าคนบางคนผู้ใหญ่บางคนนำปัญหามาสู่เราแต่ผู้ใหญ่บางคนกลับช่วยเหลือเราอ่ะอันนี้ก็วิ่งให้ถูกคนนะครับทีนี้ดาวอาทิตย์ดวงที่สองเข้าสู่ราศีมังกรวันที่สิบสี่มกราคมหกแปดเข้าสู่ราศีกุมเป็นประอันนี้มีแต่เพศภัยต้องระวังนะทีนี้อาทิตย์เนี่ยอยู่ในราศีมังกรมาจากเรือนมรณะมรณะกระดุมพระแปลว่ามีค่าใช้จ่ายนะครับอ่าขอโทษครับอาทิตย์อยู่ในราศีมังกรสิขออภัยได้ตำแหน่งจุลจักรอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งจุลจักรหมายถึงการวิ่งเต้นดังนั้นมรณะตนุก็คือระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับและความเสียหายจะวิ่งเข้าหาตัวหมายความว่า มันจะทำให้เรามีความรู้สึกเบื่อหน่ายอย่างน้อยสุดเบื่อหน่าย คือแบบเบาสุดละเบื่อหน่ายนะครับเบื่อเบื่ออยากอยากอย่างเงี้ยครับแต่พอถ้าเป็นขั้นแรงก็คือนำความเสียหายมาสู่ เปลี่ยนแปลงทางความคิดบ่อยมรณะคือการเปลี่ยนแปลงมาอยู่ในตนุคือความคิดเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลงตัวตนเปลี่ยนแปลงตัวตนเป็นด้านดีก็คือการออกกำลังกายมันอาจจะผอมลงนะครับเออเผาผลาญไขมันคอเลสเตอรอลใดๆดีนะครับดังนั้นเนี่ยก็ทำให้กระบวนการเมตาบอลิซึมเนี่ยทำงานได้ดีก็จะทำให้เรานั้นผอมเพรียวอ่ะกลายว่าได้ผลประโยชน์แต่ข้อเสียอันนี้คือการแก้ดวงนะครับแต่ข้อเสียเนี่ยมันจะหมายถึงปัญหาวิ่งเข้าหาตัวเราและโรคภัยไข้เจ็บวิ่งเข้าหาตัวเราแต่โชคดีที่ไม่ใช่ช่วงต้นปีก็คือไม่ใช่เขาดาวไม่งั้นอาจจะหมายถึงโควิดอะไรเงี้ยพวกไข้หวัดใหญ่พวกอะไรที่มันติดต่อกันได้แต่เนี่ยมันคือสิบสี่แล้วดังนั้นเนี่ยก็ยังไม่วางใจนะกับเรื่องโรคติดต่อแต่แค่ว่า มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้นั่นเองนะครับ ระวังเรื่องของพวกโรคภัยไข้เจ็บคือหมายถึงว่าเราอะ เอ่อพอมีปัญหาปุ๊บเราเครียดไงก็จะหมายถึงปวดหัวไมเกรนโรคเครียดลงกระเพาะใดๆตามมาเนี่ยพุธมันมาจากราศีกันเนี่ยมันหมายถึงกระเพาะดังนั้นจะหมายถึงเครียดลงกระเพาะได้หลังจากที่ดาวพุธย้ายเข้ามาวันที่ยี่สิบมกราคมหกแปดนะครับก็หมายถึงเรื่องของปวดหัวตอนแรกแต่ว่าพอพุธย้ายเข้ามาเป็นเรื่อง เอ่อเขาเรียกว่า เครียดลงกระเพาะอืมก็เป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งนะครับทีนี้พุธเนี่ยมาจากเจริญสุภากับเรือนอริเนาะโอเคตอบไปแล้วมรณะก็มาอ่าก็แปลว่าป่วยเจ็บในเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นั่นเองนะครับก็เอาเป็นว่า คนมังกรเนี่ยเป็นคนคิดมากอยู่แล้วไงอืมคิดมากคิดเยอะพอมีดาวมรณะมากลุ่มก็เปลี่ยนแปลงความคิดบ่อยเครียด วิตกกังวลอาเกิดปัญหาเกิดความทุกข์นะครับควรความเอ่อ เครียดตามมานั่นเองเดี๋ยวไปต่อในคลิปที่สองเขาเรียกอะไรอีอาไม่ใช่กราฟิกที่สองขออภัยครับ เนี่ย อุปสรรคใหญ่ของการทำคลิปเยอะเนี่ย มันหมายถึงว่าทำทำคลิปยาวแบบเนี้ยมันก็จะเวลาจำกัดนะมันก็เอออาอาเนี่ยต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยต้องเข้าใจนะเหมือนกับเราอะไป present ให้หัวหน้าฟัง อ่าเราต้องสรุปสรุปข้อความอะไรเยอะแยะไปหมดเต็มไปหมดที่จะ list ในหัวเนาะ แล้วหัวหน้าบอกว่าฉันมีเวลาห้านาทีฉันให้เธอห้านาทีคุณต้องย่อทุกอย่างอยู่ในหัวเนี่ยให้พูดออกมาให้ได้ห้านาทีแต่ห้ามทำการบ้านนะครับคือหมายถึงให้ย่อตอนนั้นเลยคือพูดคือหัวหน้าพูดปุ๊บแล้วคุณต้องย่อตรงนั้นเลยอ่ะ เออต้องย่อยตรงนั้นเลยอ่ะนั่นแหละมันยากฉันใดผมก็รู้สึกยากฉันนั้นนั่นแหละครับผมก็ไม่มีสคริปต์นะไม่มีสคริปต์เลยนะครับผมก็พูดเนี่ยสคริปต์ผมคือตรงที่คุณเห็นทั้งหมดนี้แหละครับเออก็คือการย้ายของดวงดาวแค่นั้นเองไม่มีซิกไม่มีอะไรนะครับไม่มีการพูดเพิ่มเติมเออไม่มีการเขียนอะไรเพิ่มเติมอะไรใดๆทุกอย่างอยู่ในหัวผมหมดเลยนะครับเนี่ยผมจะเป็นคนแบบนี้จะไม่มีการแบบสคริปต์แบบไม่ชอบนะครับเพราะว่ามีไปก็ลืมดูอยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยก็แบบนี้เลยด้นมันสดๆอย่างนี้นะครับพยากรณ์สดๆและไม่เหมือนกันสองช่องก็จะไม่เหมือนกันด้วยใครชอบสไตล์ของผมในการพยากรณ์ก็ดูสองช่องได้เลยเพราะบางคนกด subscribe สองช่องเลยนะครับก็แล้วแต่คนเนาะอ่ะอันนี้ไม่ได้ว่าไม่ได้บังคับให้กดนะครับ ก็ถ้ากดก็ขอบคุณมากครับ ก็ดีใจมากแต่ถ้าเผื่อใครไม่กดก็ไม่ว่ากันนะครับแต่รบกวนกดหน่อยก็ดีเพราะว่า เอ่อมันก็เป็นการกำลังใจเนาะเพราะมันอาจจะไม่ได้เปลืองพื้นที่อะไรของคุณมากหรอกมันก็แค่เพิ่มเข้าไปใน อ่าอัลกอริทึมของ YouTube แค่นั้นเองเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อที่ เอ่อ คลิปที่เขาเรียกว่ากราฟิกที่สองแล้วกันเนาะก็คืออังคารดวงที่สามย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนวันที่ยี่สิบห้ามกราคมหกแปดแต่ย้ายรอบเนี้ยมันจะหมายถึงการถอยหลังหรือพักนั่นเองพักหมายถึงถอยหลังจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีมิถุนก็คือเอ่อจะเดินเข้าสู่ราศีกรกฎอีกครั้งหนึ่งน่าจะประมาณเมษายนนะครับทีนี้ ดาวอังคาร ถอยหลังมันจะหมายถึงความยืดเยื้อ นะครับยืดเยื้อติดขัด ดาวอังคารมาจากเรือนพันธุตกเรือนอริก็แปลว่ามีปัญหาเรื่องของทรัพย์สินมีปัญหาเรื่องครอบครัวมีปัญหาเรื่องที่บ้าน แล้วก็ถอยหลังก็คือความอึมครึมมันถอยหลังเหมือนกับบางที เอ่อเราจะได้ผลประโยชน์จาก หลักทรัพย์ของเราแต่มันต้องถอยหลังมันก็เลยเหมือนถึงว่าอย่างเช่นเรากำลังจะขายบ้านแต่บ้านมันเขาไปจับได้ว่าอ่ะมันมีปัญหาเรื่องสมมติเรื่องส้วมเนี่ยมันมีปัญหานะมันอย่างงู้อย่างนี้มันตันนะมันอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยอ่ะก็ต้องแก้ปัญหาต้องแก้ก็คือยังไม่ยังไม่ซื้อก็คือคุณต้องไปแก้ก่อนนะครับหรือโอ้หญ้ามันรกไปนั้นแบบเยอะแยะไปหมดเลยอะไรเงี้ยก็แบบว่าช่วยตัดให้หน่อยสิอะไรเงี้ยถ้า ถ้าตัดแล้วอาจจะซื้ออะไรเงี้ยอ่ะก็ต้องไปตัดเห็นไหมมันต้องมีหมายถึงว่ามีปัญหาต้องไปแก้ ต้องรอคอยยังไม่ได้ในสิ่งนั้นประมาณนี้ครับอันนี้คือยกตัวอย่างนะทีนี้อังคารมาจากเรือนลาภด้วยก็ดีนั่นแหละแต่มันตกเรือนอริก็มีผลเสียเป็นทุกขลาภเดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปเต็มเนาะถ้าพูดหมดพวกคุณก็จะไม่ไปฟังคลิปเต็มนะดังนั้นก็ต้องพูดแบบครึ่งๆกลางแบบนี้แหละนะครับต่อไปดาวศุกร์ดวงที่สี่ย้ายเข้าสู่ราศีมีนวันที่ยี่สิบแปดมกราคมหกแปดสูงสุดในรอบปี เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งอุดหรือมหาอุดในทางโหราศาสตร์ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นอุดสูงสุดในดวงชะตามันอยู่ในเดือนสาชะหมายถึงการติดต่อพูดคุยสื่อสารเอกสารสัญญาการเซ็นสัญญานะครับทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนกรรมะคืองานงานไปตกเรือนสาชะก็คืองานจะต้องมีการสื่อสารวุ่นวายกับคนมากหน้าหลายตาแต่ได้รับผลประโยชน์เพราะดาวศุกร์เป็นอุดนะครับ แล้วก็มี เรือนปุตตะคือจะได้เพื่อนใหม่มีการสังคมใหม่ๆ เอ่อที่ใหม่ๆคนใหม่ๆอะไรประมาณนี้การงานก็จะมีโปรเจกต์เข้ามาแล้วก็ต้องติดต่อกับคนหลายแผนกนะครับก็ถือว่ามันเป็นเรื่องดีแล้วกันแต่แต่มีดาหูดาวราหูอยู่อีกดวงหนึ่งซึ่งอยู่มาก่อนด้วยดาวราหูอยู่ตรงนี้ตำแหน่งปีครึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยดาวราหูจะย้ายเดือนพฤษภาคม ดาวศุกร์เจอกราหูรอบสุดท้ายแล้วล่ะศุกร์ราหูคือเขาจะราระวังภัยเป็นดาวคู่ศัตรู ศุกร์เนี่ยมันหมายถึงความสุขราหูคือความลับนะครับแต่มาจากเงินการเงินมันดีก็จริงนะแต่เป็นทุกขลาภไงเพราะกระดุมภาษาชาคือได้เงินจากสังคมเข้าสังคมแล้วเกิดการ connection เกิดลาภเกิดเงิน แต่มันเป็นเขาโจราระวังภัยแปลว่า คนบางคนช่วยบางคน นำปัญหามาสู่เรื่องการเงินแต่คนบางคน หลอกล่อเราให้เกิดความภาพลักษณ์ที่ตายใจหมายถึงว่าอย่างทนายตั้มที่เราเห็นนะครับเป็นผู้มีกฎหมายในมือเขาก็วิ่งมาปรึกษาอ่าเนี่ยก็คือเรียกว่าใช้ หน้าที่โดยมิชอบเรียกว่ามิจฉาชีพนะครับอันนี้ไม่รู้นะว่าเขาผิดหรือไม่ผิดอะไรประการใดแต่เขาอยู่ในคุกก็แปลว่าเขาต้องผิดแหละตำรวจต้องมีหลักฐานแหละถึงเอาเขาเข้าคุกได้นะครับก็ก็พูดไปตามที่เห็นแล้วกันนะว่าน่าจะผิดแหละเออทีนี้ เอ่อคือไม่อยากใส่ร้ายใครที่โดยที่ข้อมูลไม่รู้คือผมไม่ค่อยได้ตามเห็นแค่ข่าวนิดหน่อยนะครับแต่ยกตัวอย่างอย่างเอ่อ ดีไอคอนเหมือนกันก็คือ เน้นปูความสำเร็จมาเลยว่าเราจะรวยไปด้วยกันจะอย่างนู้นนี่อันพวกขายฝันเนี่ยเพราะผมก็เคย เคยทำใน ขายตรงแต่ไม่ได้หมายถึงแชร์ลูกโซ่นะครับเพราะว่าผมศึกษาดีแล้วตอนนั้นนะเพราะว่าซื้อกินซื้อใช้แต่ผมไม่ได้ทำตรงที่ว่าคือสมัครซื้อกินซื้อใช้แต่ไม่ได้ไปชวนคน เพราะว่า มีอีโก้ อืมมีอีโก้มีคนรู้จักเยอะเลยไม่อยากทำเหมือนเป็นตื้ออะตื้อไม่เป็นคือแบบ คือผมเป็นคนที่ introvert เนาะเข้าสังคมยากขนาดเข้าสังคมยังยากเลยจะไปหาคนมันยิ่งเป็นไปไม่ได้เนี่ยในนั้นก็เลยไม่ได้ทำก็เลยแค่ซื้อกินซื้อใช้แล้วจบไม่ได้อะไรจากนั้นเลยผมก็เลยว่ามันขายฝันอ่ะอืม ประมาณนี้อาจจะเพราะเราทำไม่ได้ด้วยแหละอืมแต่ว่ามันขายฝันจริงๆเพราะบางคนทำเต็มที่นะเข้าหาคนจริงนะแต่ไม่มีใครซื้อไงเหมือนประกันน่ะที่เขาเปรียบเทียบเหมือนอะไรครับนั่นแหละไม่อยากพูดเนาะอย่าไปซ้ำเติมคนที่เป็นทำประกันอยู่เนาะเอาเป็นว่าผมไม่ได้คือถ้าเผื่อแทงใจดำใครต้องขออภัยในที่นี้แต่ผมไม่ได้ตั้งใจจะสื่อไปทางนั้นนะอืม ก็เหมือนกับเป็นการตื้อคนนั่นแหละประมาณนั้นแต่ไม่ผิด คือถ้าไม่ได้แชร์ลูกโซ่หรือทำประกันมันไม่ผิดครับทุกคนก็ทำอาชีพสุจริตนั่นแหละแต่แค่ เออมันไม่ถูกกับจริตผมเท่านั้นเองนะครับแต่มันอาจจะถูกจริตกับคนที่ทำก็ได้เนาะอะไรประมาณนี้ไม่ว่ากันเราไม่ว่ากันนะครับอืมอย่าไปว่าใครด้วย เราไม่ชอบเราไม่อะไรไม่โอเคก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาก็แค่นั้นเองเนาะต่างคนต่างอยู่ เขาก็ทำหน้าที่เขาไปเราก็ทำหน้าที่เราไปแค่ปฏิเสธไปก็จบ อังคารจบต่อไปดาวศุกร์ไปแล้วเนาะก็ระวังโดนหลอกเรื่องการเงินระวังเรื่องหลอกเรื่องความรักจะมีคนเข้ามาหาแต่จะมีรักซ้อนหมายถึงคุณอาจเกิดเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัวนะประมาณนั้นนะนะครับหรือใครมีอยู่แล้วก็ระวังดูดีๆระวังตรงนี้นะคำคำพูดของผมเนี่ยเป็นดาบสองคม คำว่า มือที่สามกับ รักซ้อนเนี่ย ไม่ได้ให้คุณไปกระตกกระตากเป็นไก่เนี่ยตอนนี้มันมันอยู่ข้างบ้านเนี่ยมันลองกระตากกระตากเนี่ยอย่าเป็นไก่ตื่นอย่าเป็นกระต่ายตื่นตูมอย่าเป็นไก่ที่แบบ มันตกใจแล้วมันร้องโวยวายนะอย่าเป็นอย่างนั้นเพราะคนคือผมไม่ได้ด่าใครโง่นะต้องบอกไว้ก่อนนะผมกำลังจะชี้นำว่าให้เราอะ ทำเรื่อง ใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กคือคนฉลาดคนทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่คือคนโง่ดังนั้นอย่าไปกระตกกระตากเหมือนสัตว์เพราะว่ามันคือคือไม่มีสมองไงพวกสัตว์เนี่ยนะครับหรือมีแต่น้อยดังนั้นเนี่ยเราเป็นมนุษย์เราเป็นคนเรามีสมองเยอะดังนั้นเราก็ต้องคิดก่อนว่าอย่าไปปรักปรำใครถ้าไม่มีหลักฐานดังนั้นเนี่ยให้เราอะดูพฤติกรรมเขาก่อนศึกษาดูก่อนว่าจริงหรือเปล่าในสิ่งที่ไม่ได้บอกว่าคือมีเกณฑ์รักซ้อนหรือมือที่สามแต่ไม่ได้บอกว่าคู่ของเราจะมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ดวงส่วนตัวนี่คือภาพรวมนะครับอันนี้เตือนไว้ก่อนเพราะมันเป็นดาบสองคมถ้าเป็นคนอื่นอาจจะพูดไปเลยไม่ได้สนใจอะไรแต่ผม ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปโฟกัสแบบนั้นอย่าไปทำอะไรที่มันแบบ เรื่องโง่ๆอ่ะแล้วสุดท้ายปัญหามาอะไรอย่างเงี้ยก็ใช่ไหมก็คือไปไปแพนิคไปกระต่ายตื่นตูมเกินไปอย่างเงี้ยครับมันจะเกิดเรื่องไม่มีอะไรก็จะกลายเป็นแตกคอแตกแยกกันนะครับระวังความรักมันจะแตกหักได้ดังนั้นเนี่ยค่อยๆดูค่อยๆศึกษาจับให้ได้คาหนังคาเขาแล้วค่อย โวยวายก็ไม่ผิดก็ไม่สายเนาะอ่ะทีนี้ ดาวเกตดวงสุดท้ายย้ายเข้าสู่ราศีกันสามสิบมกราคมหกแปดดาวเกตเข้าสู่ราศีกันภพสุภะเล็งราหูก็ทวีคูณความลุ่มหลงเรื่องการหลอกลวงการโกหกการใส่ร้ายใส่ เอ่อมีปัญหากันเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยโดนหลอกการเงินความรักเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราดูได้เลยว่าเดือนมกราคมยังไม่จบพวกเรื่องการลงการหลอกกันเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะมีอีกเนาะแล้วก็เรื่องของการเสื่อมเสียศีลธรรมของพระสงฆ์องค์เจ้าเรื่องของครูบาอาจารย์ยังไม่มาเดี๋ยวมันจะมีมาอาจจะมีมานะเพราะว่าพระหัสบดีหมายถึงพระสงฆ์ครูบาอาจารย์แล้วก็หมายถึงศาลตุลาการทั้งหลายนะครับก็คือทนายนั่นแหละก็เกิดไปหมดละเหลือครูที่เรายังไม่เห็นเท่านั้นเองเดี๋ยวรอดูว่ามันยังไม่หมดยังไม่หมดดาวพฤหัสบดียังถอยอยู่นะครับเดี๋ยวรอดูต่อเดี๋ยวไปต่อกันในเดือนกุมภาพันธ์เดือนที่สองเดือนแห่งความรักครับ เดือนที่สองเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักเรามาต่อกันมีการโคจรโยกย้ายราศีทั้งหมดสองดวงน้อยมากๆคือดาวพุธกับดาวอาทิตย์ซึ่งมีนัยสำคัญคือดาวพุธย้ายราศีสองรอบเปิดหัวปิดท้ายดาวพุธย้ายดวงแรกดวงแรกและรอบแรกเข้าสู่ราศีกุมวันที่ห้ากุมภาพันธ์หกแปดเสิร์ชดาวพุธเนี่ยเดินสามรา เอ่อสามเดือนเนี่ยสี่ราศีเลยนะครับดาวพุธเดินออกจากราศีมังกรทับราศีเกิดลัคนากำเนิดเข้าสู่เดือนการเงินราศีกุมนะครับพุธไปเจอกับเสาร์จำไว้นะครับจำตรงนี้ไว้เลยว่ากากบาทดอกจันไว้ว่า พุธกับเสาร์คือการวางโครงการเป็นดาวคู่สมพลหมายถึงการวางแผนโครงการระยะยาวถ้าคุณไม่อยากมีปัญหาเรื่องการเงินให้รีบวางแผนคือตามจริงต้องวางแผนทุกเรื่องก่อนที่คุณจะก้าวเดินทุกก้าวหมายถึงมีสติอันนี้คือเปรียบเทียบให้ฟังว่าก่อนที่คุณจะเดินทุกย่างก้าวอ่าแบบ ก้าวหนอ ก้าวหนอคือแบบเหมือนเหมือนพระนะที่แบบว่าเดินจงกรมอะครับต้องมีสติกับการกำหนด ลมหายใจและก็ความคิดไปกับการก้าวของก้าวเดินทุกก้าวเข้าใจหรือยังเขาเรียกว่าเจริญ วิปัสสนากรรมฐานทั้งหลายนะครับก็คือการที่เจริญสตินะครับเจริญภาวนาก็หมายความว่าต้องอยู่กับลมหายใจและก็สติที่เดินทุกก้าวก็เราจะรู้ไงว่าเราเหยียบอะไรไปถูกไหมครับเหยียบแก้วเหยียบหินเหยียบอะไรหรือเปล่าเพราะพระเขาห้ามใส่รองเท้าถูกไหมครับเราต้องเดินอยู่ตรงพื้นบางทีอยู่พื้นหญ้าก็ดีไปถ้าอยู่ในพื้นที่เป็นแบบปกติมันก็ต้องมีหินบ้างถูกไหมครับมีกรวดบ้างมันอาจจะปักเท้าเราได้ดังนั้นก็ต้องดู ว่าเหมือนกับทางอ่ะถ้ามันมีหลุมมีบ่อเราก็ต้องหลบถูกไหมครับเออถ้าเป็นรถยนต์สัญจรน่ะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์น่ะนั่นแหละดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูนั่นแหละเขาเรียกว่าสติเจริญสติแบบนั้นน่ะว่าเราเดินทุกก้าวเราต้องวางแผนทุกก้าวก่อนที่จะเดินต้องวางแผนก่อนหมายถึงต้องมองก่อนนั่นแหละว่ามันจะเกิดปัญหาหรือเปล่าตามมาภายหลังเพราะว่าตอนนี้มันวุ่นวายไปหมดเราเห็นโลกตอนนี้เห็นไหมครับโดยเราเราดูแค่ประเทศไทยไม่ต้องดูโลกหรอกประเทศไทยเนี่ยก็วุ่นวายจะแย่จะ บ้าแล้วเนี่ยตอนนี้คือมันเรื่องเยอะแยะไปหมดเลยถูกไหมครับอยู่ในกระแสเยอะแยะไปหมดดังนั้นเนี่ยต้องพึงระวังทีนี้ดาวอาทิตย์ ย้ายดวงต่อไปเข้าสู่ราศีกุมสิบสามกุมภาพันธ์หกแปดเนี่ยเป็นประกอบคู่ร้อนอกร้อนใจดาวอาทิตย์กับเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุไฟเรียกว่า คุณเคยได้ยินคำว่าตกนรกทั้งเป็นไหมครับหรือตกเขาเรียกว่าอะไร สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจคืออย่างนี้ครับ ผมเปรียบเทียบคำนี้เลยว่า ร้อนรนร้อนแรงเหมือนตกนรกนะครับเหมือนตกกระทะทองแดง เนี่ยมันเป็นคำเปรียบเทียบไม่ได้หมายถึงคุณจะตกนะครับตกไม่ตกอยู่ที่พฤติกรรมของคุณอยู่ที่การกระทำและการใช้ชีวิตของคุณนะครับ ความดีความชั่วอยู่ที่ตัวเราเรารู้อยู่แก่ใจทีนี้ไม่มีใครรู้มีแต่เรานี่แหละดังนั้นเนี่ย อาทิตย์กับเสาร์จึงหมายถึงการร้อนใจเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะครับก็ระมัดระวังตรงนี้วิธีการแก้คือเดินทางมันจะหมายถึงการชีพจรลงเท้านะครับก็หมายถึงจรไปเรื่อยก็จะทำให้ไม่ร้อนใจมากมีเรื่องนะครับมีเรื่องแล้วก็ออกไปก็จบมันจะไม่มีเรื่องสอง สาม สี่แต่ถ้าอยู่กับที่จะมีเรื่องสอง สาม สี่ตามมา ปัญหาจะงอกนะครับอาทิตย์มาจากเดือนมรณะมรณะกรรมกระดุมพระก็หมายถึงจะมีเรื่องใช้จ่ายเงินก็ต้องวางแผนเรื่องการเงินไว้เป็นหลักเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ถ้าไม่อยากมีปัญหาการดอกจันไปตรงนี้เดี๋ยวจะกลับมาตรงนี้อีกรอบหนึ่งเพราะดาวพุธจะถอยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในดาวพระดาวพุธดวงที่สองย้ายรอบสามไม่ใช่ขอโทษครับย้ายดวงที่สามรอบสองเข้าสู่ราศีมีนวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกแปดดาวพุธเดินต่อเนื่องเข้าสู่ราศีมีนราศีสุดท้ายที่ดาวพุธจะไปแล้วนะครับดาวพุธไปอยู่ในราศีมีนได้ทั้งประทั้งนิดเดี๋ยวไป ต่อกันในคลิปเต็มทีนี้พุธ เจอกราหูเมื่อกี้ศุกร์ราหูบอกแล้วเขาโจราระวังภัยพุธกับราหูหมายถึงคู่วิวาทคู่ปะทะและก็คู่ คดีความนะครับหมายถึงฟ้องร้องคดีความดังนั้นเนี่ยต้องพึงระวังเพราะมันอยู่ในเรือนสาชาคือการสัญญาผูกพันคนสองคนมาอยู่ด้วยกันก็มีพร้อมที่จะไฟกันหรือจะผิดใจกันมีผลประโยชน์ร่วมกันแต่แบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวใดๆเพราะศุกร์ราหูคือแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวแน่ๆเพราะมันหมายถึงความเสียเปรียบความที่ไม่ได้ไม่ได้เปรียบอะนะครับและพุธราหูเกิดการฟ้องร้องคดีความก็นั่นแหละด้วยความที่โดนหลอกโดนโกงเรื่องทรัพย์นะครับเพราะมันมีปัญหาเรื่องทรัพย์ก่อนหน้านี้ไง อ่าก็จะเป็นเหตุเป็นผลกันเนาะก็เดี๋ยวไปต่อกันในเดือนมีนาคมเดือนสุดท้ายครับ หลังๆช่วงหลังๆมานี้ผมจะเบลอนิดนึงเพราะว่าเวียนหัวนิดนึงแล้วก็เสียงไก่มันร้องตลอดเวลารำคาญ คือช่วงนี้มีแต่สัตว์คือที่บ้านเลี้ยงน้องหมาเนาะมันก็ ฤดูผสมพันธุ์เนาะมันก็แบบเราก็ไม่ให้มันออกไปไงมันก็แบบร้องโหยหวนอยู่ ก็แบบรำคาญคือนอน ไม่หลับไม่อะไร ก็ มันเดี๋ยวมันจะมีปัญหาทีหลังเนาะถ้ามันถ้ามันมีทงมีท้องมีลูกออกมานี่วุ่นวายเลยคือเราเลี้ยงไม่ไหวแล้วแค่มีสองตัวก็จะแย่แล้วอะ คือบอกว่าแม่ถ้าเผื่อ สองตัวนี้ไปแล้วไม่ต้องเอามาอีกนะคือแบบ ถึงจะรักมันเอ็นดูมันแต่มันก็เหนื่อยอะมันมันไม่มีเวลาแล้วก็คือคือไอ้เรื่องเลี้ยงไม่เท่าไหร่นะแต่เรื่องมันทำเรื่องนี่สิคือ คือแล้วหมาผมมันดื้อมันไม่ฟังอ่ะบอกเท่าไหร่ก็ไม่ฟังซ้อนเท่าไหร่ก็ไม่ฟังคือมันฉลาดแต่มันชอบดื้อมันชอบหลันนะครับมันก็เหมือนเด็กนี่แหละ รู้ความแต่ก็ไม่ฟังอืมนั่นแหละประมาณนั้น เหนื่อยเหนื่อยกับ สังคมรอบข้างเหนื่อยทุกคน เราอยู่ของเราดีๆคนเดียวแต่ก็มีแต่ปัญหาทางที่ไม่เคยทำอะไรให้ใครอยู่กับที่เนี่ยอยู่กับห้อง แต่ก็มีแต่ปัญหานะอืมชีวิตเราเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะอย่างว่าแหละดวงมันไม่ดี เป็นคนดวงไม่ดีเลยมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดสามดวงนะครับอาทิตย์พุธเกตอาทิตย์ดวงแรกย้ายเข้าสู่ราศีมีนสิบสี่มีนาคมหกแปด โอ้ยี่สิบเอ็ดนาทีละเร็วนิดนึงอาทิตย์เข้าสู่ราศีมีนเนี่ยเราพูดไปหมดแล้วเหลือแค่อาทิตย์กับราหูอาทิตย์ราหูคือเพศภัยหมายถึงระวังเรื่องของการนินทาว่าร้ายอย่างน้อยสุดเพราะอยู่ในสังคมแต่มากสุดก็คือการใส่ร้ายใส่ความการเกิด การโค่นล้มตำแหน่งเขาเรียกว่าระวังเรื่องเสียชื่อเสียงเสียตำแหน่งและก็เสียเครดิตนะครับการเงินคือเสียเครดิตดาวพุธเข้าสู่ราศีกุมวันที่สิบหกมีนาคมหกแปดพักดาวพุธถอยออกมาหนึ่งดวงตามจริงมีอาทิตย์พุธละศุกร์ราหูสี่ดวงมารุมมาตุ้มทุกอย่างอยู่ในเรือนสาชะดีหมดแต่เป็นศัตรูกับดาวราหูก็คือเป็นทุกขลาภหมดเลยนะครับ เพราะราหูไม่ถูกกับดาวดวงไหนยกเว้นเสาร์แต่มันอยู่คนละราศีไงเออแต่เมื่อกี้มันอยู่ในคู่ศัตรูหมดเลยพอดาวพุธถอยออกมาหนึ่งดวงอ่ะรอดไปหนึ่งดวงเหลือแค่สามดวงที่หลายแต่ดาวพุธกับเสาร์ก็วางแผนโครงการมันคือตัวสารตั้งต้นในการแก้ไข พุธกับเสาร์คือการวางโครงการหมายถึงแก้ไขปัญหาอีกรอบเพราะมันถอยหลังไงดังนั้นผมเตือนตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าไม่อยากมีปัญหาในแบบนี้ให้วางแผนดีๆตั้งแต่ก้าวก่อนที่เราจะก้าวให้เราวางแผนไงเห็นไหมครับมีสติกับการเจริญภาวนาสติเนี่ยก่อนแต่ว่าถ้าเราไม่ทำมันต้องนะกลับมาแก้อีกรอบแง่ๆนะครับเพราะดาวพุธถอยดาวถอยแปลว่าการกลับไปแก้ไขอดีตนะครับหรือการไปเจอจะแก้ไขไม่แก้ไขไม่รู้แหละแต่ไปเจออดีตนะครับดังนั้นเนี่ยอดีตมันอาจจะทำลายคุณเพิ่มก็ได้ถ้าคุณไม่แก้มันเออนั่นแหละประมาณนี้อย่างเช่นเราจบ จบกันกับแฟนไปแต่ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงจบกันอย่างสิ้นเชิงมันก็มาตามลาวีนั่นแหละประมาณนั้นน่ะ ก็ คือ move on แล้วนะไปเจอคนใหม่แล้วนะคนเก่ากลับเข้ามาอีกแต่ไม่ได้หมายถึงจะมา ต่อสานสัมพันธ์แต่มาละลานมาลาวีนั่นแหละเขาว่าคุณไม่จบตั้งแต่แรกอะไรแบบนี้เห็นไหมครับมันต้องกลับมาอะไรแบบนี้มันคาราคาซังเรียกว่ามันคาราคาซัง ทีนี้ดาว สุดท้ายคือดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ยี่สิบแปดมีนาคมหกแปดก็อยู่ในเรือนมรณะเล็งการเงินก็คือวุ่นวายเรื่องการเงินวุ่นวายจุกจิกเรื่องการเงิน เสียเงินทีเล็กทีน้อยแต่รวมๆกันเป็นก้อนมันก็เยอะอยู่นะเออก็ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายแล้วก็ทำบัญชีรับจ่ายซะก็จบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ